เชิญนางฟ้าขาเมาส์ในวันนี้กับน้องนันอนันต์ค่ะ วู้ฮู้ สวัสดีครับน้องนันสวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
อ่าน้องนันครับทักทาย แฟนๆที่มารอน้องนันแม่ๆและครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องฟ้าแล้วก็พี่ๆที่จัดรายการคุณเนเวิร์ทุกคนครับ
โอ้ยเมื่อกี้มืดๆแต่ตอนนี้หน้าใสแล้วอะไปหาแสงใหม่เหรอ
เปลี่ยนทิศทางครับ
เปลี่ยน <laughs> ตอนแรกตกใจแอบแซวนะคะเมื่อกี้แอบแซวให้แม่ๆฟังว่า ตอน test กล้องกับน้องอะน้องเหมือนเพิ่งตื่นเลยใช่ไหมครับเมื่อคืนก็ไปเมื่อวานไปทำงานมาด้วยใช่ไหมน้องนัน
ไป ไม่ก็ไม่เคยทำงานหรือว่าไปเที่ยวด้วยครับแต่ว่าไปในไปกับยุ้งข้าวครับผมเมื่อวาน
โอ้น่ารักมากคือเอาอย่างนี้พี่นางฟ้าเปิดประเด็นเลยละกันอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าน้องเนี่ย
ครับ
ถ้าใช้คำว่าเรามาเป็นศิลปินอิสระแล้วใช้คำนี้ได้ไหมครับ
ใช่ครับไปอิสระแล้วครับ
แต่นั่นหมายความว่าเรามีสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วกับค่ายเก่าถึงแม้มันจะมี ข้อมูลบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้เราเคลียร์ประเด็นกันเลยเนอะว่าเราจากกันด้วยดีเนาะเพราะว่าเนี่ยยังเห็นไปร่วมงานกับยุ้งข้าวอยู่เลยถูกปะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็ ก็เหมือนทุกอย่างคือแบบมันคือคุยกันคุยกันเราอยู่ที่เราเราคุยกันมากกว่าครับผมว่า
จริงพี่นางฟ้าเชื่อว่าแบบ คือเนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เรามีวันนี้ถูกไหมครับน้องนัน
ใช่ครับ
ทีนี้พี่นางฟ้าถามแบบนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้ กี่ปีแล้วครับที่อยู่บนเส้นทางของการเป็นศิลปินลูกทุ่งวันนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้คือมันมันมันห้าปีแบบเต็มเต็มแล้วครับแต่ว่าคือมันเพิ่งห้าปีเต็มก็เดือน
ธันวา
จริงๆยังไม่ถึงห้าปีเต็มเพราะว่าผมผมจริงๆผมเซ็นเนี่ยประมาณเดือนกุมภาครับวันที่สี่กุมภา
อ่า
แต่ทีนี้ <coughs> ในสัญญามันหมดสิบสิบสามธันวาครับ
ครับผม
มันหมดก่อนประมาณสองเดือนนิดๆสองเดือนเกือบสองเดือน
ครับผม
ครับผมก็ประมาณสี่สี่ปีห้าปีครับ
ทีนี้ ครับ
ปีที่ห้าเต็มเต็มก็คือวันที่สี่กุมภาครับผม
ครับผมน้องนันครับทีนี้พี่นางฟ้าอยากทราบว่าอ่ะแน่นอนที่สุดเราอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่นมาแบบนี้นะครับ
ใช่
<coughs> มีการดูแลจากพี่ๆน้องๆทีมงานที่ดูแลน้องนันทุกสิ่งอย่าง พอวันหนึ่งนันรู้หรือเปล่าว่าการจะมาเป็นศิลปินอิสระ เราต้องเหนื่อยมากขึ้นอันนี้เราทราบอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ทราบ
แล้วหนูตัดสินใจยากไหมครับตรงเนี้ยยากไหมครับกับการที่จะออกมาดูแลตัวเองอะครับ
คือแต่ว่ายากไหมก็ มัน มันก็อีกใจหนึ่งมันก็อยากอยู่อีกใจหนึงคือเราผมก็อยากหาประสบการณ์ใหม่ครับผมก็อยากลองหาแบบ ประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง คืออยากอยากคือ คือผมพูดตรงว่าคือการที่ผมได้ออกมาคือผมรู้สึกว่าผมอยากมีอยากมีอิสระในความคิดของผมที่ผมอยากทำอะไรที่แบบผมอยากทำอะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าสมมติเราอยู่ค่ายอย่างเงี้ยเราเราเราผมคิดว่าคือมันในค่ายมันมีหลายคนแล้วทีนี้ถ้าเราจะทำอะไรโดยที่แบบเราตามใจตัวเองเนี่ยคือเรามันหมายถึงว่าเราไม่ได้ไม่ได้มองถึงคนส่วนรวมอย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่าเรา อ่า เราอาจจะ <coughs> ทำตัวแบบเหมือนออกมันมันออกไปนอกกรอบของค่ายหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ผมเลยตัดสินใจว่า ก็เลยคุยกับคุยกับทางค่ายดูว่าโอเคคือผมอยากผมก็มีในส่วนของที่ผมอยากอยากทำก็คืออยากมีบางทีอยากอยากทำเพลงนู้นเพลงนี้อยากทำเองเนี่ย
อ่า
แต่ว่าถ้าเราอยู่ในค่ายเราผมว่าไม่สามารถทำได้ถ้าผมทำแบบนั้นก็เหมือนว่าผมแบบ อ่าเขาเรียกว่าไงคือแบบเป็นคนพิเศษของค่ายเราทำไมทำได้ทุกอย่างทำไมคุณทำไม่ได้ครับ
อู้น่ารักมากพูดคำนี้น่ารักมาก
ใช่ผมก็เลยตัดสินใจก็เลย
อืม
ก็เลยคุยกับเขาตรงๆว่าผมก็อยากคือ
ค่ะ
เหตุผลที่ผมบอกคือผมเป็นเรื่องประมาณนี้ใช่ครับ
พี่ พี่นางฟ้าจะสรุปอย่างนี้สรุปอย่างนี้คืออย่างนี้เข้าใจเวลาเราอยู่ค่ายเพลง มันจะมีคิวของคนนั้นคิวของคนนี้เขาถูกปะแต่ว่าล่าสุดอะพี่นางฟ้าเห็นน้องนันอะโพสต์ว่าปีเนี้ยจะได้เห็น
ใช่ครับ ครับผม
cover จะได้เห็นเพลง cover ที่นันอยากทำจะได้เห็นเพลงใหม่ซึ่งเวลาเราทำเองอะเราอยากปล่อยตอนไหนเราก็ปล่อยถูกไหมเลิกดี
ใช่ใช่ครับคือ
เลิกดีมีชัยเราก็ปล่อยน้องใช้คำพูดดีนะคำพูด keyword ทำให้พี่รู้สึกว่าหนูโตขึ้นนะนานก็คือ เราจะไม่ได้อภิสิทธิ์ไปกว่าใครทุกอย่างมันต้องรอเวลาถูกปะ
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่เพียงแต่แค่ว่า เราเป็นศิลปินเองทำเองเราอยากทำตอนไหนก็ได้ทำจุดมัน key keyword มันมีแค่นี้เองถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับตรงแค่นี้ครับใช่
และเราได้พูดกับผู้ใหญ่ให้เหตุผลเขาก่อนที่เราจะก้าวออกมาไหมครับ
ก็จริงๆผมก็แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่มันก็จะผมไม่ได้ไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้นครับผมก็คุยกับเฉพาะแค่อ่าพูดก็คือได้คุยกับพี่เดีย
ค่ะ ครับผม
ก็คือผู้บริหารค่ายครับก็ได้คุยกับเขาคือผมก็พูดด้วยความผมพูดตรงอะผมอธิบายทุกอย่างที่ผมที่ผมออกมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็เข้าใจเขาเข้าใจว่าคืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าผม คือ ผมก็มีในในสิ่งที่ผมว่าผมอยากคือถ้าปีที่ผ่านมาผมต้องบอกว่าผมมีความรู้สึกว่ามันผมได้ตอบแทนแฟนคลับในการมอบเพลงให้เขามันน้อยมาก
อ่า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 
ถ้าเทียบกันคือไม่รู้ว่าแบบมัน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 น้อยมากสำหรับผมครับซึ่งผมเลยว่าผมไม่ค่อยได้ได้ได้ตอบแทนแฟนคลับอะไรเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งที่ผมอยากตอบแทนคือผมอยากมีเพลงใหม่ให้เขาฟังผมอยากได้อยากให้เขาได้ฟังเพลงใหม่ๆจากผมแค่นั้นเองครับแต่ว่าในเมื่อเราอยู่ตรงนั้นอ่ะคือเขาอย่างที่บอกมันคนมันเยอะ
ค่ะ
เราจะไปขอเออออกเพลงผมหน่อยนะออกเพลงผมหน่อยออกผมหน่อย
อ่าอ่าอ่า เออ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ครับทุกอย่างมันก็มีตามคิวมันต้องมีกระบวนการในการทำมันเข้าใจอยู่ตรงนี้ ครับผมก็เลย
ขออนุญาต ขออนุญาตกด stop แป๊บหนึ่งแล้วอยากจะบอกคุณว่า เดี๋ยวนี้ถามคำตอบแปดคำเนาะ เก่งนะเราอ่ะเดี๋ยวนี้พูด
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวนี้เราไม่ธรรมดานะ เนี่ยแม่หนูขออนุญาตแกล้งหน่อยนะหนูถามเขาคำหนึ่งเขาสามารถบอกเป็น story ได้เลยนะ ถ้าเมื่อก่อนนะย้อนกลับไปตอนหนูจะสัมภาษณ์นันแม่รู้ไหมหนูจะเตรียมคำถามประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดคำถามเพราะนางจะตอบสั้นมากเดี๋ยวคำถามไม่พอแต่วันนี้หัวข้อแรกยังไม่ผ่านไปเลยนะนางตอบเก่งเพราะฉะนั้นนั่นการันตีแล้วแหละนันหนูโตขึ้นแล้วเนาะประสบการณ์ที่ผ่านมาในการทำงาน นันรู้สึกไหมว่าเราโตขึ้นครับ
ก็ โตขึ้นไหมก็ก็ก็โตขึ้นบ้างไม่โตขึ้นบ้างครับ <laughs> คือ บางสิ่งบางสิ่งเราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าอันไหนที่มันรู้สึกมัน คือคนที่คนที่อยู่กับเราเขาจะรู้ดีที่สุดครับว่าเราเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ครับผม
คือบางอย่างเราก็ผมผมก็ไม่รู้ตัวเองหรอกครับ
เออน้องโตขึ้นน้องโตขึ้นในในแง่ของการตอบคำถามก็ยังยังมีคนไปขุดคลิปที่เราเจอกันครั้งแรกเขาก็ยังดูกันอยู่ว่าเออตอนนั้นหนูจะเป็นคนที่เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรนางจะเป็นแบบไม่รู้จะแต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวประสบการณ์มันจะทำให้น้องนันมีอย่างที่น้องนันเป็นวันนี้แหละประสบการณ์มันหล่อหลอมทีนี้สิ่งหนึ่งที่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีคือพี่ยังจำได้ว่าวันที่เราไปบ้านน้องนันตอนนั้นเหมือนเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งเวลามันผ่านไปเร็วมากครับจนตอนนี้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วหายเหนื่อยไหมน้องนันตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
นะ ก็ ก็หายหายเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ว่า มันก็เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะครับตอนที่เรียน แต่ว่าของผมนี่คือมันจะมันอาจจะ
ใช่ไหม
มันจะเป็นแบบเรียนเรียนออนไลน์ไงครับ
เออ
เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นภาคออนไลน์
ครับผม
ก็คือแบบก็สามารถเข้าตัวอย่างก็จะผมก็จะส่งงานทำงาน
ครับ
ประมาณนั้นแต่ว่าก็มี อ่าคือแบบได้ได้เข้าไปมากแล้วก็ค่อนข้างน้อยใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเห็นบอกจะเรียนต่อด้วย
จริงๆก็ ถามว่าจริงๆก็ก็ก็อยากก็อยากพักจริงๆอะแต่ตอนแรกก็อยากอยากพักแบบว่ามีคนแบบว่าเอ้ยเรียนต่อเหอะอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาไงดี
อ่ะ เออ ตอนนี้กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่เหมือนคุยกันนะเหมือนเหมือนกับคุยหน้ากระจกแล้วไอ้คนอยู่หน้ากระจกพูดอย่างไอ้คนในกระจกพูดอีกอย่างอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าตัว ก็คือแฟนคลับเขาก็อยากให้เรียนอะแม่ก็อยากให้เรียนต่อ
<laughs> อ๋ออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะน้องนันเวลาแบบมันเหมือนแบบเหล็กกำลังร้อนอ่ะมันกำลังแบบมันจะต้องต่อเลยไง
ใช่ใช่ แล้ว ใช่แล้วแล้วผมผมคิดว่ามันมันไม่มันใช้เวลาไม่นานครับมันแค่สองปี
ใช่
คือถ้าสมมติว่าผมเสียเวลาหยุดไปเนี่ยแล้วไปเรียนใหม่เนี่ยอาจจะไม่ต่อเนื่องผมก็เลยแบบสองปีก็เรียนให้มันจบไปเลยเนี่ยทีเดียวให้มันจบไป
ค่ะ โอ้โหเห็นไหม
ผมแต่แต่ว่าปอเอกคงปอเอกคงไม่มีแล้วล่ะครับ
โอ้ยไม่แน่นะเรียนไปเรียนมาสนุกตายแล้วอีกหน่อยฉันต้องแบบขอต้อนรับแขกรับเชิญด็อกเตอร์อนันต์โอ้โหอลังเลยอะจะจะทำซาวไว้เธอเลยเปิดตัวอลังไปเลย
<laughs> ไม่เอา ตัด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 เตอร์ออกก่อนตรงช่วงเนี้ย
ตัดเตอร์ออกก่อนด้วย ด็อกอนันต์นะ พูดเองนะ
<laughs> ไม่ได้พูดก็พี่พูดไง
เอาพี่พูดเห็นไหมเห็นไหมร้ายกาจ
อืม
ร้ายกาจที่สุดเห็นไหมเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาเรามีโอกาสเนาะเจอกันที่วัดอะไรนะวัดโกมุตจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอน่าจะเป็นวัดโกมุต ได้เห็นน้องขึ้นไปร้องเพลงเร็วได้เห็นความเป็น
ใช่ครับ
entertainer ก็คือพูดง่ายๆเดี๋ยวนี้อยู่บนเวทีก็ไม่ธรรมดานะเราอ่ะใช่ไหม
อืมมันก็มั่วๆผมอะพี่
มึงก็แบบ มีมีคุณผู้ชมแซวว่านันโตขึ้นสิ่งหนึ่งที่โตขึ้นก็คือไม่ขี้งอนแสดงว่าเมื่อก่อนคุณขี้งอนเหรอคะ
เออนิดนึงครับ
งอแงไหม
ก็ก็มีบ้างมีบ้างใช่ก็แบบที่แบบ
ใช่ค่ะ เอองอแงไหมเวลาเหนื่อยแล้วเรางอแงไหมเหนื่อยงอแงไหมยังงอแงไหม
เมื่อก่อนมี เมื่อเมื่อก่อนมีเมื่อก่อนมี
ตอนนี้อะ
แล้วก็แบบผมเอ่อ น้อยลงครับน้อยลง
<laughs> แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะน้อยลงนะ
ก็แบบ มีบ้างครับนิดนึง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวก
แต่ว่าว่าเรื่องเรื่องเรื่องที่เข้าใจมากขึ้นครับเรื่องที่เข้าใจแล้วเรื่องที่แบบเราทบทวน ว่าไหนแบบอะไรคือหน้าที่อะไรคือเราต้องทำเรื่องเยอะแยะมาก
ครับผมทีนี้สิ่งหนึ่งที่วันนี้พี่มานั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่คุยกับทุกๆคนว่า พี่ไม่รู้จริงๆว่าแบบการมีศิลปินคนหนึ่งแล้วเขาติดตามคุณแบบเกือบเกือบห้าปีเต็มเนี่ยวันนี้อย่างคุณมีงานเนี่ยก็จะมีทีมต่างจังหวัดที่เขาจะมาให้กำลังใจคุณและคนพวกนี้ ความรักของคนพวกนี้คือคนที่ทำให้คุณเติบโตมีทุกวันนี้ไม่ว่าจะชื่อเสียงหรือเงินทองด้วยซ้ำ น้องนันมองว่ายังไงเนี่ยพี่พี่เคยเห็นนะว่า คนที่เขาตามศิลปินส่วนใหญ่ก็ปีสองปีอะอะเต็มที่เดี๋ยวมี
ใช่ใช่
มีคลื่นลูกใหม่มาก็ไปละอะถูกปะถูกปะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ทำไมเนี่ยคุณอยากบอกอะไรพวกเขาหรือคุณคุณคุณทำอะไรให้เขายังอยู่กับคุณได้ถึงทุกวันเนี้ยครับ
ก็จริงๆอันนี้ต้องเริ่มต้นว่าคือในในช่วงแรกอะผมก็คิดว่า ทุกคนบอกไม่ไม่คนบอกผมเสมอว่าเนี่ยคือเดี๋ยวเขาอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับวันหนึ่งเขาก็ไป
ใช่
ผมผมคิดในใจผมก็ไม่ไม่ต่ำกว่าสองปีผมคิดอย่างนี้เลยว่าโอเคก็คือไม่ต่ำกว่าสองปีที่เขาอยู่กับผมแล้วผมก็จะทำใจว่า มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเรามัน อ่ะพูดตรงนะครับพูดตรงว่า
อืม
ในก่อนที่เขาที่เขาจะมาหาเราเขาก็ไปเขาก็ไปตามใครมาก่อน
อ่าถูก
ที่แล้วเขาก็มาหาเราแล้วมันจะไม่แปลกที่เขาจะมาหาเราปุ๊บแล้วเขาไปตามคนอื่น ผมคิดอย่างนี้ก็เลยแบบ ก็ก็พยายามเข้าใจใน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 เขาเรียกว่าในธรรมชาติของมันครับแต่ว่าพอมันมาถึงวันเนี้ยมันห้าปี
ค่ะ ค่ะ
ผมรู้สึกว่า เขาน่าจะรักผมจริงอะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่รักผมที่ใจจริง
จริง
แม้กระทั่งเพลงผมก็มีให้เขาฟังมีแต่เพลงเดิมๆนี่แหละที่ให้เขาฟังแล้วทีนี้
เออ
ก็ อยู่กับผมได้ห้าปีอะผมรู้สึกว่าโอ้มันน่าจะเขาจะรักผมที่ตัวผมแล้วเขาก็น่ารักที่ที่ที่ความเป็นตัวผม เขาน่าน่าจะรักผมจริง
ใช่
ประมาณนี้
พี่นางฟ้าการันตีค่ะเพราะพี่นางฟ้าเป็นดีเจพี่นางฟ้าเข้าใจในวัฏจักรของการชื่นชอบศิลปินอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคือคือมันจะมี fade อะอะต่อให้เขาไม่ไปตามคนอื่นมันก็จะมี fade fade ลงไปบ้างอะนะคะแต่ว่าความหนาแน่นเออเมื่อสักครู่นี้พี่เห็นพี่กุ้งนะเขาเมนเข้ามาไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดนะที่มาต่างประเทศก็บินมาหาเหมือนกันอ่ะอันนี้เรื่องจริงถูกไหมต่างประเทศเขามาเมืองไทยเขาก็ต้องมาดูคุณ
ใช่ จริง ใช่แต่ว่าของแม่ต่างประเทศก็จะมาแบบไม่ได้มาประจำแบบปีละครั้งปีละสองครั้งเนี่ยใช่
งั้นเพราะฉะนั้นที่คุยกันมาทั้งหมดอะพี่เข้าใจละคุณก็เลยอยากจะอัดผลงานแบบรัวๆในปีนี้นั่นหมายความว่าซิงเกิลคุณจะปล่อยวันละเพลงเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็อาจจะ จริงๆอยากอยากปล่อยเยอะอยากปล่อยแต่ว่าคือมันประเด็นอยู่ที่ว่าเพลงบางทีเราก็หายากอยู่ครับ ผมมันเรียกว่าแบบบางที ไม่รู้ว่า หาเพลงหาเพลงนี่ผมรู้สึกหายากมากคือผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักกับคนที่ทำเพลงด้วยแล้วก็เนี่ยครับก็เลยแบบยากนิดนึงในส่วนหาเพลง
จริงจริง จริง เออ แล้วพี่ถามอย่างนี้แอบแว่วๆมาว่าคุณก็มีซุ่มๆทำไว้บ้างทั้ง
ใช่ครับ
cover แล้วก็เพลงใหม่หรือเปล่าคะ
เพลงใหม่คือเสร็จแล้วครับตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วแต่ว่า
อุ๊ย
ยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เฉยครับยังไม่ได้ทำอะไร
แอบกระซิบได้ไหมอะว่า ประมาณไหนอ่ะเอาถามแค่ว่าช้าหรือเร็วครับเพลงช้าหรือเพลง
เพลงช้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟัง ดนตรีก็ได้ครับมาไหม
เอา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 ดิถ้า offer อย่างนี้ก็ต้องเอาดิ <laughs> ก็มาดิ
เดี๋ยวมาเปิด
มามา
เดี๋ยวมาเปิดให้เลยอ่ะที่นี่เปิด
เออโอ้ย
ให้ฟังนิดเดียว
เอาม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 า
นิดเดียวนะ
อ่ะนิดเดียวนิดเดียวมาขอ spoil หน่อย
อืมสักครู่หนึ่งหาเพลงก่อน
ครับผมโอ้เป็นเกียรติกับพี่นางฟ้ามากๆเลย
เอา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  ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเค
โอ้โห
ใช่นะครับ
นิดจริงๆว่ะพวกเรา <laughs> นิดจริงๆว่ะ <laughs> กำลังเคิร์ฟเลยปิดใจละ
อ่าเดี๋ยวฟัง สิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือนนี้คือกล่าวว่าผมปล่อยสิ้นเดือนนี้ครับ
อืม
ก็คือ คือตอนแรกอะจะทำแบบทำเป็น เอ็ม วี แบบนี้ไปเลยครับแต่ว่าพอมันมีปัญหาอะไรหลายอย่างเข้ามา แล้วก็ผมก็รู้สึกว่ามันเดี๋ยวมีปัญเดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่มันจะค้างคาใจเลยไม่สบายใจครับก็เลยตัดสินใจในการที่แบบโอเคเดี๋ยวขอทำแบบ ในส่วนที่มันให้ได้สบายใจดีกว่าเลยดีกว่า
เป็นไร เป็นไรลิกก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผมอย่างคือเพราะว่า มันมันยากมากครับถ้าผมจะไปหาถ้าผมที่แบบไปหานักดน ไม่หากองถ่ายอะไรที่มันเนี่ยคือซึ่งผมยังไม่มีประสบการณ์ในด้านนั้นครับมาว่ามันเนี่ยมันก็เลยแบบต้องก็เลยทำแบบให้ทุกคนได้ได้ฟังไปก่อน
เอาเอาพี่ไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะพี่ไปเล่นให้ฟรีเลยเอาไหมเอาพี่เป็นเป็นเป็นแม่พระเอกก็ได้อ่ะ
เอามีเป็นไฟอีกได้ครับ
นะ
มาเลยครับมา
จองเลยนะเออ
ได้ได้ โอเคครับเรา โอเคนะวันนี้อันนี้เราคุยกันนะพี่พี่จะเป็น
เออจริงๆฟรีไปเลยสำหรับนันนะพี่ฟรีอยู่แล้วเต็มที่แม่บันทึกเสียงหนูไว้เลย
ได้ งั้นงั้นวันที่ หลังวันที่สิบห้าเจอกัน
ได้จ้างไปเลยเออแต่ขอพระเอกหล่อๆนะเล่นเองหรือเปล่าเล่นเองหรือเปล่า
ฮะ
เอ็ม วี เล่นเองเปล่า
เรื่องนี้ไม่เรื่องนี้ไม่น่ารอดเดี๋ยวไม่จบเพลงครับ
<laughs> โอ้ยชื่นใจพี่เข้าใจแล้ววันนี้แม่แม่ค่ะนางฟ้าเข้าใจทั้งหมดที่น้องพูดมาละ สิ่งที่เขาดูก็รู้ว่าเนี่ยอัดอั้น <laughs> เหมือนอยากจะปล่อยผลงานแบบรัวๆรัวๆเลยอะ ตอนนี้สบายใจในเรื่อง timing แต่ในขณะเดียวกันคุณก็สามารถกลับไปร่วมงานกับค่ายเดิมได้อย่าง แน่นอนถูกไหมถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่สามารถร่วมกันได้ถูกปะ
ใช่ คือมันทุกทุกอย่างคือปกติคือผมก็คุยกับเขาปกติคือมันได้หมดเลยคือแบบเขาบอกว่าคือผมสามารถไปโปรโมทหรือว่าอะไรได้หมดเลยครับ
ค่ะเออ
ก็เข้าไปมีกิจกรรมอะไรก็มีกิจกรรมอะไรก็ไปได้หมดได้ได้คือเหมือนเพียงแต่ว่าคือมันเหมือนอยู่
อ่า
ถามว่าอยู่ในยุคเข้ามันก็มาอยู่ในเข้าแต่ว่าเพียงแต่เราไม่มีสัญญาที่แบบมันเป็นตัวหนังสือที่มันชัดเจนขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าทุกอย่างก็ปกติใช่
อ่ะ โอ้โหน่ารักมากงั้นอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าเราตกลงเราต้องทำสนธิสัญญากันอย่างหนึ่งก็คือถ้าพี่ไปเล่น เอ็ม วี ฟรีไม่คิดตังค์ให้เลยด้วยนะหลังวันที่สิบห้าแล้วถ้าคุณปล่อยเพลงปล่อย เอ็ม วี ปุ๊บคุณต้องมา network เปิดบ้านพี่ด้วยพี่จองให้มาวันเสาร์คุณโอเคดิวไหมคุณดิว
อ๋อ
ดิวไหม
ไป อันนั้นไปอยู่แล้วครับไปอยู่แล้วเพราะว่ายังไม่ได้ไปสวัสดี เลยครับเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่แล้วครับตรงนั้น
ฉันจะต้องทำฉันจะต้องให้เธอพูดเพื่อแสดงหลักฐานเอาไว้ <laughs> เพื่อเป็นการแสดงหลักฐานว่าเธอทุกคนเขาอยากให้คุณมาสถานีแบบมานั่งสัมภาษณ์ไง
ไปได้ไปได้ครับเพราะว่าโควิดมาสองปีสองปีที่สามสามปีนะ
สามปีลูก
ไม่ไม่ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปหาเลยครับก็เลยแต่ปีนี้ตั้งตั้งใจว่าไปแน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้
ใช่
เราให้เคลียร์งานให้ที่เหลือให้เสร็จก่อนเหลือเหลือไม่กี่งานครับเดี๋ยวเสร็จกันแล้วก็จะเข้าไป
ชื่นใจเลย
แต่ใช้ใช้ใช้ไปก่อนเปิดเพลงหรือหลังเปิดเพลงแบบ ไม่ปล่อยเพลงใหม่ครับ
ปล่อยเพลงก่อนแล้วมาทีเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องมาหลายรอบมาหวัดดีปีใหม่อีกก็ยังทันปี
อ๋อ ไม่หรอกเนี่ยเดี๋ยวไม่ กลัวแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเนี่ยตอนไม่ปล่อยเพลงนี้ไม่เห็นมาเลยพอปล่อยเพลงปุ๊บมาแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลัวคนคนจริงไง
อืม ไม่ พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นพวกเราไม่คิดแบบนั้นพวกเราไม่เคยคิดกับน้องแบบนั้นแค่น้องมาเนี่ยนะเราจะปูพรมแดงรอตั้งแต่ถนนหน้าออฟฟิศเลย
พอ มันก็มันก็มันก็คิดได้นะครับเพราะว่าคือสองสามปีมานี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไปเลยอะพูดตรงไม่ได้
ไม่ไง ไม่ใช่นึกคืออ่ะสาสามปีสามปีเราก็ไม่ให้ศิลปินเข้ามาเหมือนกันน้องนันต้องบอกแบบนี้เออเราก็ไม่ได้
ต้องไปหา ใช่ไหมครับ ผมว่า
ไม่ได้เปิดให้ศิลปินเข้ามาเพราะว่าเราก็จะใช้วิธีซูมกันแบบนี้แหละลูก
อ๋อ
แต่ว่าพอเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มมาให้ศิลปินเข้ามาได้ก็เมื่อเมื่อเขาผ่อนผ่อนปลนมาตรการเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่คุณจะไม่ได้มาตรงนี้และอย่างผลงานน้องก็อย่างที่บอกอะเนาะมันมีน้อยที่ปล่อยมามันน้อยถูกปะล่ะตอนเนี้ยปีเนี้ยเดี๋ยวหนูมาฝากแบบจุกๆกับพวกเราได้เลยเอ๊ะวันนี้คุณคุณมีแรงพอจะร้องเพลงเร็วสักท่อนแล้วโยกโยกเป็นของขวัญปีใหม่ให้เราเป็นน้ำจิ้มได้ไหม
อ๋อใช่ ใช่ครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันก่อนครับ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมหนูบอกแล้วนางฉลาดคุณผู้ฟังหนูตะล่อมนางไม่ได้จริงๆทุกคนเขาบอกเขาอยากให้เธอเต้นใช่ป่ะฉันบอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะตะล่อมเธอได้หรือเปล่านั้นอนันต์
น่าจะยากนิดนึงครับ
ยากนิดนึงไม่เป็นไรแค่หนูตื่นมาคุยกับพี่ <laughs> พี่ก็ดีใจแล้วลูก <laughs>
ไปตอนแรกผมตื่นแล้วตอนแรกตอนแรกผมตื่นแล้วทีนี้แบบกินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเสร็จก็เลยหลับต่อ
เออหน้าตาเธอง่วงเลยอะเมื่อกี้หน้าตาแบบฉันรู้เลยว่าฉันไปปลุกเธอตื่นเนี่ย <laughs> น้องนันครับ
ตอนนี้ตื่นหรือยังครับ
ตื่นแล้วเนี่ยตอนนี้หน้าสดใสแล้วเพราะเดี๋ยวหนูก็มีงานช่วงเย็นช่วงค่ำด้วยใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
น้องนันครับล่าสุดเห็นน้องไปออกรถมาใหม่นี่คือออกให้คุณพ่อคุณแม่เหรอครับ
ครับ อ๋อ จริงๆอ่า เอาไว้ สำหรับเดินทางนี่แหละครับ
อ่า
แต่เผื่ออ่าเพราะว่าตอนแรกอะ มี plan แล้วว่า อยากได้รถแบบที่แบบไว้ไปงานโดยเฉพาะไปงานเนี่ยครับ
เออ ครับผม
ครับผมแล้วก็ตอนแรกว่าจะเอาเป็นรถตู้มันมันมันคิดแล้วมันไม่น่ามันไม่น่าตอบโจทย์ผมเพราะว่าผมผมอาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพตลอดผมจะก็ไปต่างจังหวัดแล้วก็ขึ้นไปบ้านด้วยผมก็เลยต้องออกเป็นรถแบบที่ผมบอกนี่ครับคือมันจะมาลุยได้ทั้งแบบใน
มันลุยมันลุยมันลุยเนาะ
ใช่ ลุยได้ได้ทุกสถานการณ์นี้ครับ
เออเมื่อกี้มองไม่ทันลูกทะเบียนป้ายแดงทะเบียนอะไรลูกมองไม่ทันมองไม่ทัน
ผมจำไม่ได้
เซ็งเลยฉัน
<laughs> จำไม่ได้ผมจำไม่ได้ครับ
แม่พิมพ์มาหน่อย
เฮ้ย ไม่ใช่นะ
แม่พิมพ์มาหน่อย
เออไม่ต้อง
เมื่อกี้รูปรูปอะป้ายป้ายแดงอะไรกล้วยป้ายแดงดูให้หน่อยรูปเมื่อกี้
ไม่ทะเบียนเลยนะ
เลขอะไรลูก
ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเลขอะไรนะครับ
มันสะท้อนอะมันดูรูปอย่างนี้มันดูไม่รู้เรื่องเนาะ
อ๋อ แต่โอ้จำไม่ได้โอ้โทษที
แม่รู้ไหม แม่พิมพ์มาหน่อยอ๋อแม่บอกนี่ไงสองเก้าแปดเก้าโอ้โหแม่น่ารักอะ
เคยเคย อ่าใช่ครับ
รู้กันด้วยสองเก้าฉันว่าไปซื้อตอนนี้หมดแผงแล้วมั้งน่ะ
โดนกินไปแล้วรอบนึงแล้วครับไม่ต้องซื้อแล้ว
เอ้ยมันต้องเฮงคุณใช้ชื่อว่าน้องพารวยด้วยแล้วตอนนี้คุณแม่เป็นไงคะแข็งแรงยังน้องนัน
อาการของแม่เหรอครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
ก็ทุกวันนี้ผมต้องอ่าตอนนี้มารักษาที่ที่ที่กรุงเทพครับมารักษาที่กรุงเทพก็เลย
อ๋อ
ก็ให้ล่าสุดนี่หมอบอกว่าอาการดีขึ้นหมอก็เลยลดยาลดลดยาลง
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถึงถ้าสมมติว่าคืออันนี้คือจะมาอีกวันเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วที่จะมาคือแบบหมอบอกว่าถ้าสมมติว่า ถ้ามันดีขึ้นก็เลยแบบหยุดยาครับผม
โอ้ยเป็นกำลังใจให้นะนันนะขอให้คุณแม่แข็งแรงนะครับ
เริ่มหายแล้วครับหมอบอกดีขึ้น
เออเพราะเชื่อว่าแม่ต้องคิดถึงบ้านเนอะคนติดบ้านต่างจังหวัดอะเนาะให้มาอยู่กรุงเทพนี้สงสัยคุณแม่ อยากจะกลับบ้านจะแย่อยู่แล้วมั้งเนาะ
ใช่ก็คืออันนี้คือไม่ไม่ได้มาอยู่กรุงเทพนะครับมา
มาหาหมอเฉยๆอ๋อ
พอได้กินยา ใช่ครับพอได้กินยาก็ไปอยู่บนดอยแล้วก็ยาหมดก็
อ๋อ น่ารักมากคือเนี่ยแหละเป็นเหมือนผู้นำครอบครัวเนาะตอนนี้เราโตไปในระดับที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยวันนี้ดีใจมากๆนะคะที่ที่ได้มีโอกาสได้เห็นการเติบโตของน้องนะคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะเดี๋ยวเราให้น้องไปพักผ่อนแล้วล่ะน้องๆก็อยากให้นันพูดคุยกับแม่ๆสักนิดนึงหรืออยากจะกล่าวอะไรกับแฟนครอบครัวลูกทุ่งเนี่ยนางฟ้าบอกว่าเนี่ยไม่ใช่แค่แม่แม่ทีมที่ตามนันนะจะมีกลุ่มก้อนแฟนคลับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอะค่ะที่เขาอาจจะแบบไม่ได้สามารถเดินทางไปให้กำลังใจหน้าเวทีได้แต่จะมีกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งอะที่เขาเป็นแฟนรายการของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วชอบคุณมากเลยคุณอยากจะบอกอะไรเขาครับในปีนี้หรือฝากอะไรฝากได้เลยครับนัน
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับผมเองแล้วก็แฟนคลับของรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผม เดี๋ยวก็ สามารถขอเพลงผมได้นะครับที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับถ้าขอไม่ได้บอกพี่นางฟ้า
<laughs> แม่เห็นไหมแสบไหมล่ะ
ครับขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกันครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆอย่างนะครับที่ที่คอย support มาตลอดครับผมก็ก็หลังจากนี้ก็คงได้มอบสิ่งดีๆแล้วก็ได้มอบเสียงเพลงครับทุกคนได้เต็มที่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่มาอัปเดตเรื่องราวของการทำงานวันนี้เดี๋ยวเราได้เห็นผลงานกันในปีนี้แบบรัวๆเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณแม่แข็งแรงคุณพ่อแข็งแรงและน้องนันดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่นางฟ้าครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับและนี่คือนันอนันต์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณแม่ๆมากๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วย